สวัสดีค่ะ ครัวแม่ไล Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมาพบกับครัวแม่ไลอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะทำเมนูหมูหวานนะคะเพื่อนๆอ่านะคะเดี๋ยววัตถุดิบที่มีอะไรบ้างนะคะมีหมูหวานนะคะนี่เลยค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแดง พริกไทยดำ เกลือ มีกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ อันนี้ก็คือเราจะเอามา ตำรวมกันนะคะ แล้วก็จะมีรสดีไก่นะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเปิดแก๊สนะคะใส่น้ำมันพืชหนึ่งทัพพีนะคะ ใส่น้ำมันลงไปให้กระทะร้อน ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใส่หอมแดงนะคะแล้วก็กระเทียม อ่าอันนี้เราจะใส่อย่างละสี่กลีบนะคะ เราจะเอามาตำรวมกันเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวผัดให้พอหอมเลยนะคะ ผัดพอหอมนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปเลยค่ะ หมูนี้เราจะใช้ ครึ่งกิโลนะคะห้าร้อยกรัมนะคะ หมูติดมันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะผัดให้พอสุกนะคะ ตามด้วยซอสถั่วเหลืองนะคะสองทัพพีนะคะเพื่อนๆเราจะต้องใช้ไฟกลางนะคะ หมูมันจะไหม้นะคะเดี๋ยวถ้าเกิดใช้ไฟแรงเกินนะคะ แล้วก็ผัดต่อไปเลยค่ะ ตามด้วยรสดีไก่นะคะหนึ่งช้อนชานะคะ ตามต่อด้วยพริกไทยนะคะครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะสี่ทัพพีนะคะ ตอนนี้ก็เคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะให้หมูสุกนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ผ่านไปสิบห้านาทีแล้วนะคะ อ่าถ้าเกิดน้ำมันแห้งนะคะเพื่อนๆสามารถเติมน้ำได้เรื่อยๆนะคะเติมได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็เติมน้ำตาลปี๊บไปเลยนะคะสามช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะต่อไปตามต่อด้วยเกลือนะคะครึ่งช้อนชานะคะ ตามต่อด้วยซีอิ๊วดำนะคะครึ่งทัพพีนะคะ เพื่อความหอมนะคะแล้วก็สีจะสวยขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อไปเลยนะคะตอนนี้หอมแล้วนะคะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะต่อไปตามต่อด้วยน้ำตาลทรายนะคะสามช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็เคี่ยวต่อไปนะคะด้วยไฟกลางนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟใส่จานไปกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบอาหารแนวการทำอาหารนะคะก็สามารถเข้ามาดูคลิปวิดีโอของเราได้นะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ครัวแม่ไลด้วยนะคะเพื่อนๆเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ